อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ วันนี้เป็นงาน พอยัง เบื่อเบื่อหรือยังครับ เบื่อยัง เบื่อหรือยัง ยังนะก็ก่อนอื่นเลยนะว่าก็ ปีนี้นะเป็นปีแรกที่อ่าผมได้มา ประจำกับทีมงานอ่ารุ่งฟ้าบารมีเลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผม สวัสดีคุณใบด้วยนะคุณใบ สวัสดีครับ แล้วก็ผมขอพูดความในใจสักหนึ่งอย่างนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นปีแรกนะครับ ที่ผมได้มาประจำกับทีมงานรุ่งฟ้าบารมีนะครับ หรือว่าบ้านสามนอนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณป้าไหมนะครับ แล้วก็ลุงนึกแล้วก็ แนทนุนุ่นนะครับ ที่ชวนผมมาอยู่บ้านบารมีนะครับ แล้วก็ ผมทำให้ผมเนี่ยมีคนรู้จักเยอะแยะเพิ่มขึ้นมากมาย รวมถึงมี เอฟ ซี บ้านสามนอไม่ว่าจะเป็นแนทนุ่นนุ่นนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยได้เจอกับทุกคนเยอะแยะมากมายนะ ที่รักผมแล้วก็รักบ้านสามนอแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับศิลปินทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอให้รักผมแบบนี้ไปนานๆนะครับทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยขอบคุณในการต้อนรับมากๆขอบคุณทุกๆคนมากๆรวมถึง ในไลฟ์สดด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ก็ถ้าเอ่ยชื่อไปคือคงไม่หมดมันเยอะมากๆนะรู้สึก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพราะผมเขินแย่นะครับเนี่ย ขอบคุณนะครับ ก็เอางี้เดี๋ยวเป็นการไม่ช้าๆเสียเวลาเดี๋ยวเราพบกับศิลปินท่านต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันเพลงเร็วรับรองสนุกแน่นอนครับคืนนี้ขอบคุณมากครับ